ครับสวัสดีครับเพ็ญเพชรพาเพลินวันนี้นะเราไม่ได้เข้าครัวหลายวันวันนี้จะทำผัดซีอิ๊วเส้นก๋วยจั๊บนะครับกับเครื่องในไก่นะครับ เครื่องในไก่นี่เส้นก๋วยจั๊บ ที่เราลวกไว้แล้วนะครับลวกไว้แล้วก็ คลุกด้วยน้ำมันนะครับคลุกด้วยน้ำมัน ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็เครื่องในไก่แล้วก็จะมีวันนี้เราจะใส่ผักชายซิมแล้วก็ ไข่นะครับคิดอะไรไม่ออกก่อนเลยครับ นี่ ใส่น้ำมันลงไปบอกเจ้าที่สามครั้ง กระเทียม ใส่ไปเลยนะครับกระเทียม นี่ ทอดกระเทียมให้หอมก่อน ต่อไปก็ เครื่องในไก่ เครื่องในไก่ใส่ไปเลย เกลือ ผงปรุงรส ผัดให้หอม ต่อไปก็ใส่ผักลงมาเลยนะครับ ใส่ผักลงเลย ใส่ผักแล้วก็ตามด้วย น้ำมันหอย น้ำมันหอย อันนี้เลยเส้น เส้นก๋วยจั๊บที่เราลวกไว้แล้วใส่ลงไป ซีอิ๊วดำ ใส่ซีอิ๊วลงไป ครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำตาล ฝาเขียว ใส่ลงไป ผัดให้หอม นี่ ไข่ไก่นะครับใส่ไปเลยนี่สี่ฟอง ผัดเผื่อคนข้างบ้านด้วย ครับก็พร้อมที่จะตักเสิร์ฟนะครับผัดให้หอมซีอิ๊วพร้อมจะตักเสิร์ฟแล้ว นี่เป็นตอนๆนะครับ ครับก็ตักใส่จานแล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเส้นเส้นเป็นตอนตอนม้วนๆเลยคือเส้นก๋วยจั๊บเมนูนี้รังสรรค์เพื่อครอบครัวเพราะว่าคุณภรรยาบอกว่า อยากจะ รับประทานเครื่อง นะครับอยากจะรับประทานเครื่องใน นะส่วนคุณลูกสาวเนี่ย นะครับจอมเรื่องมากเลยแม่รับประทานเครื่องในแต่ว่าเขาไม่รับประทานเครื่องในก็เลยต้องเสริมด้วยนี่เลยครับ หมู นะครับที่เราทอดไว้แล้ว อย่างนี้เลยนะครับเป็นชิ้นเป็นชิ้น นี่มีหมูทอดแล้วนะครับ หมูทอดของลูกสาวแล้วก็เสริมไปได้ นะครับเสริมไปได้ เครื่องในของคุณแม่บ้านส่วนหมูทอดเนี่ยเป็นของลูกสาวก็นี่นะครับ ก็ จะ เสร็จสิ้นกระบวนการตามท้องเรื่องนะครับเอาใจทั้งคุณแม่บ้านทั้งคุณพ่อบ้านเลยนะครับก็ ผัดซีอิ๊วเส้นก๋วยจั๊บรับประทานท่ามกลางฝนตกตกในช่วงนี้พร้อม เสิร์ฟ ครับลองไปทำดูนะครับรสชาติอร่อยแน่นอนนะครับสำหรับพวกที่ประเภทอาหารเส้นนะครับ